รอไม่สั่งเนาะ
มาเหมือนเพื่อน
มาเมื่อไหร่
ครัวเฟมิลี่
สี่
เฟมิลี่
ปา
ไอ้การใช้เจ้าเบ้าอหย่างตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ไอ้การใช้แล้วบอก
ที่ ที่ที่ซอที่ซอพูดน่ะเหรอ ฉันรักเขานะ ฉันรักนะฉันรักเขานะ
อีหลีว่า
น้องสอนเราก็บอกประจำได้ล่ะ
บิวไม่ได้เบาเด้อ
ฉันรักเขา
รักเขานะ
อ่าสอนแล้วก็บอกประจำด้วยนะสอนเนาะ
รักเขาหลาย
เออ
เป็นในผู้เป็นเมืองม่วงสอง
โอ้มันหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุง
บอก
แม่น
เจ้าภาพไหม
ฮะ
เจ้าภาพไหม
โอ๊ยเรื่องเรื่องงานไม่มีปัญหาเลยเรื่องเรื่องอ่าเรื่องนู่นไม่แต่ว่าเรื่องอ่ะ <laughs> YouTube มีปัญหานิดหน่อย
บอก
ไปเอ้า ลำแพนเข้ามาลำแพนแล้วเพื่อนมากับยายอะไรมา
ตามติดชีวิต family เออ
มามามา นี่อ่ะ ตามติดครอบครัวมาดูหมอลำนะครับ
มาดูหมอลำ
ครอบครัว family
อาปาก ก่อนแน่นๆนะ แม่
ถ่ายรูปด้วยอืมเอาเอาเอฟซีถ่ายรูปเร็ว
แม่บ่เอาอันสะพายกระเป๋าเห็นแล้วนะ
นี่ค่ะทั้งครอบครัวน้อง YouTube ก็มา เราก็ เออ เพิ่งตื่นเหรอน้ำแพนเพิ่งตื่นเหรอ
เออเกิน
มาอยู่
วันนี้บอสมาทั้งครอบครัวแล้วทุกคน
เออ ใส่เกิด
บอสไงพี่น้องมาเบิดเลยมื้อนี้
กระเป๋าฝากไว้น้ำมัน
อ่าโอ้สองสาวดาวรุ่ง
<laughs> ใกล้ยีท่อกันแล้ว
เออ
ใกล้จะเจอท่อกันแล้ว
ระวังรถนะ
เอาเนี่ยปิ้งไก่ตับ
เออไปเอานั่นมาอยู่กับจ้างมัน
อันนี้
อาหารนี่ยังคนบุปลาส่งปลาเสิร์ฟ
ไอ้เปียวชื่อจะตับกหุ้งไหมตั้งตับหุ้งก็ปิ้งไก่
แล้วสั่งตาม
นี่นี่นี่แซ่บดีไหม
รู้น่ะ
เนี่ยใกล้ร้านเนี่ยเป็นตาแซ่บ
เจ๊แจ๋ว
ตั้งตับ
จี๊ดจ๊าด
ตั้งตับร่วมมั้ยเนี่ย
ล้อเพิ่นสุก ซื้อมาป้อนไอทีไอคิวก่อน
ฟ้าบางคนอ่ะบอด นะ สถานที่ดีมากเลยนะวันนี้
สถานที่คน
เอาเนี่ย สองสาวแหมไป
มื้อนี้มาเบิดเลยพี่น้อง
มาทั้งครอบครัวแล้ววันนี้
ที่ว่าลูกอ่อนไหม ยังก็คนกันคือยังก่อน ก็คนกันคือยังมอง สนามดีหลายมือนี่ สุดยอดเลย
กินไอติมไหมนี่ไอติม
ลำเพลินเอาไอติมไปให้พี่ทีหน่อยพี่ทีไม่กล้าเอา
ตัวอำเภอเลย
กินไหมไอติมไหม
พวกพี่ความ
ฟรีงานฟรี
ไอติมกะทิไงลูก
ไอติมกะทิกินไหม
เออไอทีมาเอาเนี่ย โทรโทร
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างหลังก่อน
ไปนี่เนาะไปนี่เลยนะ
ถ่ายไม่แล้ว
เดี๋ยว
เข้านี่แหละ
ไปเข้าไปชิมไป เนี่ยชิมไอติมกะทิคงอร่อยไปลูกไปวันนี้แม่อนุญาตให้ชิม
อ่าไม่อนุญาตให้กินไป
ว้าว
ไปไปไป
เอา
อร่อยดี
ขอนะคะ วันนี้ไม่ต้องขอ
นี่ไปโหลดอันนี้ไหมเนี่ย
ว้าวจ้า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 กับพี่
วันนี้แม่อนุญาตค่ะ
ถ้าไม่ใช่อร่อยดีแม่ไม่ให้ทานนะเนี่ย
ใช่
<laughs>
ปกติคือจะไม่ให้ให้เด็กๆกินไอติมแต่ว่าเนี่ยลองอยากชิมลองชิมวันนี้กะทิดู
ครับ ครับ แต่วันนี้อนุโลม
เอามาเผื่อแม่ด้วยหน่อย
เอาให้ซอสหน่อยอัน
ได้ครับ
ฝากฝากเลยค่ะ ว่าโจคะขอ ไอ้ถ่ายรูปนะคะ
แทนไปเอามาให้แม่ไม้หนึ่ง
อ่า
หนึ่งสอง เอาคือ
เอ้า
บันทึกด่วนเถอะนะ
สวัสดีครับก่อน
หนึ่งสอง
เอามามา
ครับ
ขอบคุณค่ะบอสขอบคุณค่ะพอักันค่ะค่ะ
คร บคุณแม่
เอาชิดๆกันหน่อยแล้วคุณแทน
มือในไทยเอ็มวีล่ะแม่มือไหม
แทน
ครับ
หางเคียงเป็นร้อย
คือว่า บ่เคยมีภาพแบบนี้มาก่อน
แมนแมนแมนเยอะแล้ว
เอาหางเคียงไปเบิดวงเมีย
แมนแมนไปไปให้ได้นี่
เข้านี่แหละครับ
มามาลำเพลินลำแพน ยูทูบ
ลูกบอกขาทักพี่บอส
เข้าใส่โอประตูอยู่นี่ติ
ประตูทางนี้ประตูทางนี้
โอ้นี่แม่
อันนี้เพิ่นอ้อมสายสิญจน์ไว้ยังแต่เสก
เขาเจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
บอกบัววานมัน
อร่อย อ๋อ เอาเดินค่ะเดิน กินไปเลยหนูไปเข้าไปลูก
เมื่อยแล้วล่ะ
ปวดขาเลยติ
บอขอยไปนวดขอยเบาเบาขาเด้อเออนวดเตะปากคนกระไรเนี่ย
บ่ <laughs> เอาให้เบิ่งจักบาทเนี่ย
แล้วพูด
<laughs>
ขายบอกเลยนะ
เตง
ครับเตน
สวัสดีครับเตง
เตนกินข้าวจากเตน
สวัสดีครับเตง
สวัสดีครับเจ
สวัสดีครับตรงเตง
โอ้ย
<laughs>
กูจักกันดอกสัน
อีกจังหน่อยก็อีได้เช็คเสียงเช็ค sound แล้วครับ ไฟมอนิเตอร์มอนี่เขาอยู่จุดแล้วก็ จะได้เช็ค sound แล้ว สวัสดีครับพี่ดีครับผมสวัสดีครับพี่คุณเป็นจังไง
เมื่อเช้าเก็บ แล้วห้าโมงกว่า จากบางนั้น
เพราะว่ามันฉี่ตม
ผมทั้งรถติดทั้งห้าโมงครึ่ง
คัน คันจังซี่กับใครเนี่ย
ได้
เอาอีกบ่เกิน เดือนหน้านี่คือบ่มีแท้ละเด็ดขาดแท้แล้วแม่นบ่ฝน
มา มาฮอดนี่เที่ยงกว่าเกือบบ่ายบ่ายโมงที่เริ่มตั้งบ่ายโมงก็เลี้ยวเออก็เลี้ยวบ่ายสามกว่า
ตั้งบ่ายโมง
ครับ
แต่ว่ากินข้าวกินน้ำกันแป๊บนึง ฮะ งอม
ย้อมย้อมน้ำฝนนี่แหละจี
ปืนไอ้นั่นปืนหน้ากับอันบ่วงดักหนูกับแหนะเอาทีมบ้านไปแล้ว
<laughs>
ไม่ได้หาแล้วปีเนี่ย
คือได้ซื้อกินนี่แหละจี
ไปซื้อกินเอา
เออ
ผู้ใดหาเป็นหาไว้ให้ไว้แต่ไอ้ทีมบ่หลับบ่นอนซื้อเนี่ยเด้อกันบ่ท่านก็เอามาฝาก
เออเอามาฝาก นะครับ
ซื้อเอาดอก
รับประจำนวนจำกัด
คัน คัน
แมน
คันเป็น เอฟ ซี ก็เอามาฝากเนี่ย
นะครับ
โอ้คิดที่บ่ได้ไปหาน้ำเพิ่นดอก
ประชาสัมพันธ์ยาวๆไปจริงคือยี่บ่ได้เห็นโอกาสได้ใส่หนู
บอก
เออแต่แต่บ่เนี่ยใส่หนูกลางคืนเนาะ
เพราะว่า
แต่มันเมียกว่า
มันมันมันบ่เห็นทาง
เออเออเออ
มันบ่เห็นทาง
คันตันตอกอาจมีสิทธิ์
เออ
แต่มันหนัก
ตันตอกแบบนี้
หน้าหนู
อาจมีนารุ่นก็ มือเมียก็บ่ไปแล้วครับ
<laughs>
<laughs> มือไหนใกล้ก็ไปมือไหนไกลก็บ่ไปแล้ว
เอานี่ขนาดแค่จากโลเจ็ดสิบโล
เออ
เออ
เจ็ดสิบโลสถานการณ์เลี้ยวไหล
มันนั่นขี้ตมกับข้าคนเนาะเมื่อวานนี่เนาะขยอนคนเพิ่นอยู่ไหมเพิ่นนั่งจนจื้นแล้วดากคนนี่แดงใจไว้เบิดทุกคนเลยไหม
มันใจเอาอีหลีได้ครับคุณคุณ
ผมไปถ่ายคลิปมื้อเช้านี่
โคตรไหลโคตรไหลหรือ
ดากแดงเบิดทุกคนเลย
แมน
นั่งจื้นๆนั่นล่ะ มื้อนี้ก็อีหลายเนี่ยผมว่า
หลายหลายหลาย
งานฟรีเนาะ
ครับ
งานฟรี
ครับ
หลักหมื่นแหละเพิ่นมา
ครับ
ตอนแรก
พ่อค้าแม่ขายหน้าตื้นตาบานแล้วตอนมึงอะ
หน้าอยู่พุ่นนั่นน่ะ
ครับ
แต่พอซุมเฮามาฮอดนี่ก็ถล่มกันวุ่นวี่วุ่นวาย
โอ้แต่กระใจซื้อย่างออกไปฟังเสียงเสียงกับคนหลายๆนี่ป๊าดมันเข้ากันเด้อ
ใจเพิ่นไทแน่ย่วงไทแน่ตัว
มวนอยู่โคราชไอออกไปฟังบักยังมวนนะ
เห็นบ่
แม่น เพราะว่าอ่าลูกน้องเจ้าที่เคยขับรถให้มาหา
ครับ
เขาก็เลยเอื้อนออกไปหน้าบิ๊กก็เลยเขาไปนั่งอยู่ไหนเออไปนั่งอยู่เขาเออ
ครับ บรรยากาศมันคือตังเก้าหลายแท้จี
คน เออ ปกติเคยตั้งแต่ห้านเนาะบัดนี้ไปนั่งเบิ้งเขาเล่นเออเฮ้ยเขาท่า <laughs> มวนเนอะ
เออ
แต่หัก
สามทุ่มครับ สวัสดีครับแม่
มวนมวนมวนอยากเป็นฟิวแบบนั้นเยอะไปอยากไปนั่งเบิ้งไอ้คนมันตั้งห้านน่ะให้นะผมนะ
<laughs>
นั่งเบิ้งเขาตั้งห้านนั่นเลย
เมาให้เมาให้เขาตั้งจากมือแล้วนั่งเบิ้งจากมือเลยจี
อ่า นั่งกินเบียร์ทาปูตาเออเล่นยาวได้ตัว
หกทุ่มจะได้รับหรอล่ะ ขั้นไหนคนอื่นมาตั้ง
อันนี้ท้าอาจารย์นกขุมเราตั้งกันนะ
ครับ เนาะจังน้อยก็จะได้เช็คเสียงเช็คเช้าเนาะของยูจุดแล้ว นะครับอาจารย์นักดนตรีกำลังตั้งของ
เครื่องใจ
นี่ครับก็ใส่ปลั๊กจังว่าเบิดเลยเลยครับตอนนี้ก็เฮ็ดงานง่ายขึ้นจังน้อย
ใจดิ
นะครับ ทนทาน เอาฝาก ยี่สิบแปด นี้นะครับ อย่าลืมไปชมไปแชร์ไปเชียร์นะครับ สาวซ้ำน้อยคอยฮักครับ สามโมงเช้าทางช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ